If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping half when I was back to full throttle. When it's rainy days, I end up
ก็นานแล้วครับผมที่ไม่ได้เล่น Freefire แบบ เก็บแต้มอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็สุ่มทีมมานะ เออเดี๋ยวผมแบบ ดีดเข้าไปข้างบนนี้กัน เออ ก็คือแบบตอนนี้ผมแบบ คิดว่าจะมีศัตรูวิ่งมา แล้วแบบว่าศัตรูก็วิ่งมาแบบเหมือนที่ผมคิดไว้เป๊ะเลยเห็นปะ นั่นน่ะ เห็นปะ เออ แล้วคือแบบมาเป๊ะผมก็เลยยิงเลย จังหวะนี้ ไม่ปล่อยด้วย
Quadra kill.
คือรู้รู้สึกรู้สึกว่าแบบว่าไม่เล่นนานแล้วตัวเองเล่นแบบ ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ แต่แบบก็พยายามเล่นอะสุดๆความสามารถครับ <laughs> ตัดภาพมาที่แบบว่าเข้าวงมาเมื่อกี้นะ ดีดเข้าวงมา แล้วเหมือนแบบ ตอนนี้คือแบบแย่มากที่แบบเพื่อนเราตายหมด แล้วมันคือแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกดดันก็คือมันเราต้องแบกเพื่อนแล้วเพื่อทำให้แต้มเพื่อนไม่ลดอะ แล้วตรงเนี้ยคือกินเวลามากครับ คือแบบผมวางไอวอลไว้ แล้วคือแบบนานมากอะตรงนี้คือดึงเวลานานมากอะเพราะผมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนแบบสมองมันคิดไม่ทันแล้วอะก็ไม่ได้เล่นนานจัด ก็คือแบบมาลองเล่นดูไงเผื่อแบบว่า จะดูว่าตึงเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แบบก็ก็ก็แบบว่าพอดูดูได้ถ่ายได้เนาะเออ นี่ดิ <laughs> ดูผมตั้งไอวอลแบบลวนลวนไปหมดแล้ว ก็ต้องหลบหลบมิดมิดหน่อยเดี๋ยวเขาลอยมา เพราะว่าเราเหลือแค่คนเดียวไงเราไม่รู้ว่าทางไหนนะนั่นนะได้ยินเสียงปืนอยู่เห็นปะ <laughs> คือคิดดูดิระเบิดอะเราปาไม่ถึงแต่เราก็ยังอยากจะปาเคยคิดไหมว่าแบบว่าเราอยาก เราอยากจะปามันอะแต่แบบยังไงมันก็ไม่ถึงอะ ยิงยังโดนยิงโดนเข้าหัวนะเออตัดครับตัดช็อตครับตัดช็อตมาที่แบบ เราเข้าวงมาแล้วนะเออพันยาก่อน เราแบบว่าหาเหลี่ยมเล่นคือตอนเนี้ยผมกำลังคิดว่าผมจะเอารถอะไปชุบเพื่อนเออแล้วใจผมอะมันหิวคิวเว้ย <laughs> มันเห็นคนแล้วผมก็ยิงเว้ยคือมันเปิดคนเว้ยเห็นปะคือจริงๆกับชุบเพื่อนมันก็ได้แล้วไงแต่แบบเอ้า ไหนๆก็เหมือนแบบเห็นคนแล้วก็แบบขอยิงหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันแบบมันห้ามใจตัวเองไม่อยู่อะไรเงี้ยก็คือแบบหิวคิวอะไรเงี้ย <laughs> เออ แล้วแบบรู้นะว่ามันมีอ่าดูโดนโดนเจาะไอวอลมาสองทางด้วยด้านซ้ายมาอีกอืมด้านหน้าก็มี คือมันหิวอะร่างกายมันอยากปะทะมากแล้วดูดิมีตัวมาชาร์จแล้วด้วยอะคืออ่ะ ดูช็อตนี้คือผมยิงเข้าตัวเขาแต่ดิยิงไม่โดนเลย แล้วเพิ่งแบบว่ามากระโดดยิงโดนหัวเขาอีกทีนึง คือถ้าผมยิงตัวเขาสองรอบก็คือแบบผมไม่รอดอะเอาจริง เออแล้วช็อตนี้คือแบบเห็นนี่นั่งเก็บของชิวๆเลย ยิงฟรีแน่จังหวะนี้ เรียบร้อย เออแต่แต่แต่ว่าช็อตเนี้ยครับคือตลกมากก็คือที่ว่ามีสองตัวมานะเนี่ยตัวนี้มาเนี่ยผมก็ยิงปุ๊บ ยิงก็ไปประมาณสามสิบ damage ได้แล้วเหมือนเขาจะ ice wall พันยานะแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่วิ่งขึ้นมาพอดีเนี่ยผมยิงโอ้โหดู damage ยังไม่เข้าเลยดูดิเนี่ยถ้าผมกระโดดยิงตอนนี้ไม่โดนเนี่ยผมอาจจะมีสิทธิ์ตุยได้นะเออแล้วดูเลือด